สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้มาพบพ้อกันอีกแล้วนะคะ กับสาวจันจากช่องมาดามภูไทแชนแนลนะคะ สาวภูไทหัวใจมักม่วนนะจ้า พี่น้องจ้า มื้อนี้ก็สาวจันเลิกงานแล้วจ้า หิวข้าวเนาะพี่น้อง สาวจันสิพาพี่น้องไปกินแจ่วฮ้อนปลานะคะ ที่อร่อยที่สุดซิกเนเจอร์ของอำเภอชนมารนะคะ ร้านเพิ่นกะเข็ดแข่วนะคะ พี่น้องคะ ไปชิมนำกันค่ะ ว่าสิเข็ดแข่วส่ำใดเนาะ ร้านหมู่สาวจันนี่แหละจ้า ฮ้านเพิ่นก็อยู่ตรงข้ามที่ว่าการอำเภอเฮานี่แหละจ้า ไปจ้า อยู่หน้าที่ว่าการอำเภอค่ะ เวลาข้ามถนนต้องข้ามทางม้าลายนะจ้า เพื่อนๆจ้า จะได้ถูกกฎนะคะ ข้ามทางม้าลายมา จึ๊บ ก็จะเป็นเฮือนหมู่สาวจันนี่แหละจ้า มีทางม้าลายนะคะ ร้านเข็ดแข่วนะจ้า เพื่อนๆจ้า คันเว้ากะเข็ดแข่วนี่แหละจ้า ร้านหมู่สาวจันนี่แหละจ้า เพื่อนๆ มาเด้อค่ะเด้อ มากินแจ่วฮ้อนแซ่บๆนำกัน เพิ่นก็จะขายปลาเผานะคะ ปอเปี๊ยะทอดหลายอย่างหลายแนวนะพี่น้อง ไป ข้ามถนนก่อน จับจองที่นั่งเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านเก่าเพิ่นนะจ้า พี่น้อง บ้านเพิ่นนี่แหละจ้า ก็ติดข้างถนนเนาะ น่ารักนะคะ บรรยากาศชิลๆ มาจ้าพี่น้อง หมู่สาวจันก็กำลังโซ้ยกันอยู่นะคะ อย่างอร่อยอร่อยนะคะ
เจ้าบ่หนาวบ่ เจ้าคือใส่ขาสั้น
น้ำซุปเนาะ น้ำซุปก็นัวแซ่บจ้า พี่น้องจ้า ปลานะคะ กับปลานิลตัวหนึ่งเนาะ ตัวใหญ่ๆเลยนะคะ ด้วยนะคะ เจ๊แก้มก็ซดแบบแซ่บนะคะ เจ๊แก้ม มาค่ะพี่น้อง มากินนำกันจ้า อย่างอร่อยอร่อยนะคะ เพื่อนๆจ้า เจ๊แก้มอร่อยไหมคะ
อร่อยมากค่ะ เข็ดแข่วค่ะ
มาเด้อจ้าพี่น้อง ฮ้านก็อยู่ตรงหน้าที่ว่าการอำเภอนี่แหละจ้า เพื่อนๆจ้า กินก่อนเมือบ้านเนาะ หิวๆรองท้องก่อนนะคะ เพื่อนๆจ้า
เนาะ มันอาจจะเป็นของหนูก็ได้ตัวเหลือทองหมด
โอ้ย เจ็บปากเลย
ผักใส่แป้ง คือคนที่ถามเขาบอกถามเขาแล้วบอกลงเลย
เสียยิงนะว่าเป็นนักศึกษาน่ะ
เป็นเจ้าของเสียเจ้าของร้านอย่างผลไม้อบแห้งดังเลยเนาะ
พี่น้องจ๋า นอกจากแจ่วฮ้อนปลาที่แซ่บแล้วนะคะ ก็ยังมีปอเปี๊ยะอีกนะคะ ปอเปี๊ยะทอดนะคะ พี่น้องจ๋า ปอเปี๊ยะทอดไส้ระเบิดนะจ๊ะ มาค่ะ แซ่บๆ นำกันจ้า เดี๋ยวสาวจันให้ดูน้ำจิ้มนะคะ เพื่อนๆ จ๋า น้ำจิ้มหวานนะคะ จะมีถั่วด้านหน้าเนาะ สาวจันบ่ทันได้คนให้เบิ่ง ผักนำจ้า เครื่องเคียง มาจ้า มื้อนี้บ่ต้องกินข้าวแลงจ้า อิ่มแน่ๆ ละจ้า พี่น้องจ้า มีเพลงม่วนๆ ให้ฟังนำนะจ้า พี่น้องจ้า บ๊าบ๊า เพลงนี้สาวจันบ่ติดเหลืองดอกจ้า เพราะว่าเป็นเพลงเจ้าของฮ้านเพิ่นเนาะ เพิ่นบ่ได้มีลิขสิทธิ์ดอกจ้า เพิ่นอนุญาตให้สาวจันฟังอยู่
ก็ละว่า
พี่น้องจ๋า
ลายเซ็นมาหาคุณหมอหน่อย
ปอเปี๊ยะจ้ะ
สิได้คุณหมอ หมอมา
เราไทยของสารทักๆ เลยพ่อ
สิได้คุณหมอน่ะ มันว่า โอ้ย มันบ่ค่อย เอาขนม เอาขนมให้ เพราะว่าหลอกแม่ไปฟังแม่ แซ่บใส่หลอก
ปอเปี๊ยะจ้า พี่น้องจ้า สาวจันเพิ่มผักอีกกระต่ายหนึ่งจ้า พี่น้องจ้า
อย่ากลัวเนี่ย เพราะว่า
จันกินผัก
มันมาน่ะ ม่วนมัน อบต. น่ะ แบบเนาะ
พี่น้องจ๋า อ๋อ ปลาตอนใหญ่ๆ เลยจ้า พี่น้องจ๋า มาค่ะ มาแซ่บๆ นำกันจ้า น้ำจิ้มเปรี้ยวแซ่บๆ จ้า พี่น้องจ๋า เผ็ด เนี่ยเจ้าของร้านเข็ดแข่วจ้า พี่น้องจ้า ค่ะ แจ่วฮ้อนอร่อยมากเลยค่ะ
แซ่บปะ
เข็ดแข่ว หาแต่ไปออกโทรทัศน์มาได้พี่น้อง หาแต่ไปออกโทรทัศน์มาช่อง NBT เนาะ เจ้าของร้านก็หล่อๆ นะคะ เพื่อนๆ จ้า ตอนนี้บรรยากาศดีแฮงจ้า ลมกำลังมา ชิลๆ ตอนเย็นนะคะ หลังเลิกงานยามแลงอยู่ร้านเข็ดแข่วนะจ้า คันแม่นภาษาผู้ไทยก็เข็ดแห้วนี่แหละจ้า มาค่ะ มานั่งชิลๆ นำกันจ้า พี่น้องจ้า บรรยากาศดีมากเลยค่ะ หลังเลิกงานนะคะ เพื่อนๆ จ๋า อยู่ข้างถนนนี่แหละจ้า ก็จะมีรถผ่านไปผ่านมานะจ้า เพื่อนๆ จ๋า พอได้เบิ่งเนาะ รถหลาย <laughs> พอได้เบิ่งรถนี่แหละจ้า พี่น้องจ้า บ่ทันฮู้จักพิกัดนะคะ อยู่หน้าอำเภอชานุมานจ้า ร้านเข็ดแข่วนะจ้า ร้านเข็ดแห้วนะจ้าพี่น้อง อยู่หน้าที่ว่าการอำเภอนะจ้า มาแวะได้นะคะ มาเทื่อหนึ่งต้องมีเทื่อสองนะจ้าพี่น้อง รับรองติดใจนะคะ เพื่อนๆ จ้า
แขกลูกค้ามาแล้ว
มาค่ะ ลูกค้านี่จักหน่อยนี่สิมีผู้นั่งเต็มไปเลยจ้าพี่น้องจ้า ตอนนี้ลูกค้าก็มาซื้อกลับบ้านก็มีนะจ้า เพื่อนๆ จ้า
หรือว่าสินั่งกินอยู่ร้านก็ได้บรรยากาศดีจ้า
พี่น้อง อันนี้สาวจันกินน้ำชานะจ๊ะ เพื่อนๆ จ้า อันนี้คือชานะจ๊ะ น้ำชานะจ๊ะพี่น้อง บ่แม่นน้ำแนวอื่นใด สาวจันกินเนี่ย ควันมันคือมาแต่ทางข้อยบ่บัดนี้ ควันมันก็มาแต่ทางคนงามเด้อจ้าพี่น้อง สาวจันว่าควันมันมาแต่ทางสาวจัน สงสัยมันมาแต่ทางคนงามเนาะ ลูกค้าหลายจ้าพี่น้อง แซ่บอยู่เจ๊ แจ่วฮ้อนดีเจ๊
อร่อยมากค่ะ เข็ดแข้วค่ะ
แซ่บเนาะ
เข็ดแข้วค่ะ
บอกภาษาผู้ไทยอะ
จ้ะ พี่น้องจ้า มื้อนี้ลูกค้าหลายๆ จ้ะ รถผ่านไปผ่านมาได้เยอะจอด แต่ว่า
อาหารหมดทุกอย่าง
วัตถุดิบเฮาก็เบิดแหละจ้า เพื่อนๆ จ้า เพราะว่าสั่งกลับบ้านก็หลายนะคะ ปลานี่ประมาณ 100 กว่าโลนะจ้า เพื่อนๆ จ้า เบิดเลยจ้า ปลา 100 กว่าโลจ้า มื้อนี้สาวจันก็มากินจิ้มจุ่มปลาก็แซ่บแซ่บจ้ะ เบิดสู่อย่างสู่แนว มื้อนี้สาวจันก็สิได้ขอจบคลิปไปพร้อมเจ้าของร้านเข็ดแข้วที่แสนรูปหล่อนะคะ นัท สุภกฤษนะคะ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ให้ต้องใครมาปักให้สาวจันนำนะคะ พอแล้วพวกเฮามาเบิ่งมือก็กดติดตามสาวจันได้ด้วยจ้า อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เวลาสาวจันได้คลิปมือลงไปจะได้ไม่พลาดเนาะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
หลังเข็ดแข้ว
จ้า ทีมงาน เบิดสู่อย่างสู่แนวจ้า มื้อนี้ เดี๋ยวมื้อหลังมานั่งนำกันเด้อจ้า พี่น้องจ้า
ฝากซิงเกิลใหม่ด้วยนะครับ กำลังจะถ่าย MV นะครับ ประมาณต้นเดือนธันวาคมครับ กำลังหานางเอกมิวสิกอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ
บ่ให้ตั้งตัว
ฝากซิงเกิลที่ 2 ด้วยนะครับ บ่ให้ตั้งตัวครับ นัท สุภกิจนะครับเด้อครับ แต่วันที่ 2 ครับ พบกับศิลปินค่าย
เขาบอกเฮาก่อนคือฝน เลยบ่ฮู้ว่าคนที่สามนั้นสิเข้ามา เจ้าบ่มีอาการ เจ้าบ่ได้แสดงทีท่า ว่าเจ้าสิพาเขาเข้ามาเหยียบใจ บ่ได้คิด คนที่เฮาฮัก คนที่เฮาแพง สิเฮ็ดกันได้ แบบบ่ให้ตั้งตัว
ขอบคุณครับสำหรับเสียงตบมือ
นะครับ สุดยอดค่ะ พี่น้อง มากินอันจิ้มจุ่มร้านดีเจเนาะ ร้านนักร้องเนาะ ก็ได้ฟังเพลงพร้อม
หวั่นไหว
เจ้าของซิงเกิลนะคะนี่
จนเอาตาคู่
เจ้าของซิงเกิลร้อง
สอดประสาน
มาเองจ้า ร้าน
ความในใจ ความฮักก็เริ่มสดใส เมื่อใจเราได้ผูกพัน บ่ปา บ่มีหยังมาทำลายฮักเฮา สิถิ่มฮักปักใจที่เจ้าผู้เดียว จนมื้อตาย ฮักใส่ใจของเจ้า ฮักเจ้าจนฮอดมื้อตาย
ครับ ฝาก
เพราะมากค่ะ